คุณต้องทำให้ตัวเองพลังงานดี และอยู่ในคลื่นที่สูง happy ดีด้าตื่นเต้นกับชีวิต มีความสุขปิติใจละลา นี่เรียกว่าคลื่นสูง เมื่อคุณทำแบบนี้ พลังงานดีอยู่ในคลื่นสูง ชีวิตคุณจะดีตาม คุณจะเข้าสู่มิติแห่งความมั่งคั่ง คุณจะไม่พบเจอความขาดแคลน คุณจะมองไปทางไหนเจอแต่ความมั่งคั่ง คุณมองไปทางไหนเจอแต่สิ่งสวยงาม ซึ่งนั่นก็คือการที่คุณ train ตัวเองให้ขึ้นมาที่นี่ รักษาพลังงานของตัวเองให้ดี เพิ่มพลังงานให้กับตัวเองตลอดเวลา ฝึกให้ตัวเองอยู่ในคลื่นที่สูง ถ้าคุณเบื่อโลกแห่งความเจ็บช้ำอ่ะเกินทนแล้วอ่ะ คุณต้องเปลี่ยน คุณต้อง up ตัวเองขึ้นมา เมื่อคุณอยู่ในคลื่นที่สูงพลังงานที่ดี ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะที่คุณจะเจอเรื่องไม่ดี เว้นแต่ช่วงไหนคุณดันไม่รักษาคลื่นตัวเองอะแล้วคลื่นตกลงมานั่นแหละคุณก็โดนลุม แต่ถึงคลื่นตกลงมา ถ้าคุณรู้ตัวทันคุณก็ดึงคลื่นตัวเองขึ้นไปใหม่ คุณก็มั่งคั่งเหมือนเดิม รักษาพลังงานของตัวเอง รักษาคลื่นของตัวเองให้ดี แล้วเมื่อคุณทำได้ดีคุณจะเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นด้วย ใครอยู่ใกล้คุณเขาก็มีความสุข